วัสดีครับ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอเกี่ยวกับโครงงานคณิตศาสตร์เรื่องการคาดการณ์แนวโน้มของหุ้นโดยการประยุกต์ใช้เมทริกซ์นะครับ ในส่วนของที่มาและความสำคัญนะครับ ปัจจุบันการลงทุนในหุ้นได้รับความนิยมอย่างแพร่หลายในตลาดหลักทรัพย์ การเลือกลงทุนในหุ้นหนึ่งตัวจึงจึงต้องอาศัยข้อมูลที่ถูกต้องและแม่นยำ การวิเคราะห์ความเสี่ยงและแนวโน้มของหุ้นจึงมีความสำคัญอย่างมาก ดังนั้นเราจึงมีแนวคิดจะทำโครงงานนี้ขึ้นมาโดยนำความรู้ทางคณิตศาสตร์เรื่องสถิติศาสตร์และเมทริกซ์ความแปรปรวน มาประยุกต์ใช้ในการวิเคราะห์ข้อมูลหุ้นย้อนหลังเป็นระยะเวลา ห้า ปีครับ เพื่อศึกษาแนวโน้มและความเติบโตของหุ้น แต่ละตัวในตลาดหลักทรัพย์ครับ เพื่อสร้างพอร์ตหุ้นที่มีความเสี่ยงต่ำโดยอ้างอิงจากข้อมูลที่ได้จากการวิเคราะห์ทางคณิตศาสตร์ครับ ในวัตถุประสงค์นะครับหนึ่งก็คือเพื่อศึกษาแนวโน้มการเติบโตของหุ้นแต่ละตัวในอดีต โดยประยุกต์ใช้ความรู้เรื่องสถิติศาสตร์และเมทริกซ์ความแปรปรวนครับสองเพื่อศึกษาและพยากรณ์แนวโน้มการเติบโตของหุ้นแต่ละตัวในอนาคตสามเพื่อศึกษาและสร้างพอร์ตการลงทุนที่มีความเสี่ยงต่ำครับ ขอบเขตการศึกษาของโครงงานนะครับ เราวิเคราะห์แนวโน้มการเติบโตของหุ้นในตลาดหลักทรัพย์ เช่น เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ย้อนหลังเป็นระยะเวลา ห้า ปี ซึ่งคำนวณผลตอบแทนรายวัน รายเดือน และรายปี โดยมีการนำความรู้ทางคณิตศาสตร์เรื่องสถิติศาสตร์และเมทริกซ์ความแปรปรวน covariance หรือก็คือ covariance matrix ครับ มาประยุกต์ใช้ร่วมกับการเขียนโค้ดด้วยโปรแกรม Python เพื่อช่วยในการคำนวณครับ ในส่วนของเนื้อหาทางคณิตศาสตร์ที่เกี่ยวข้องนะครับ เมทริกซ์ความแปรปรวนร่วมหรือ covariance matrix คือเมทริกซ์ที่มีสมาชิกแนวทะแยงเป็นความแปรปรวนหรือ variance ของแต่ละตัวแปร เขียนแทนด้วย var ของ x และสมาชิกนอกแนวทะแยงเป็นความแปรปรวนร่วม covariance ของตัวแปรแต่ละคู่เขียนแทนด้วย cov ของ x และ y ดังต่อไปนี้ครับ ส่วนนี้คือการหาค่าความแปรปรวนกับหาค่าความแปรปรวนร่วมนะครับ จะมีสูตรดังนี้ครับ แล้วก็ในส่วนของเบี่ยงส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานนะครับ คือการวัดการแพร่กระจายของชุดข้อมูล ซึ่งจะบ่งชี้ให้เห็นว่ามีข้อมูลที่กระจายตัวห่างจากค่าเฉลี่ยเท่าใด แบ่งได้เป็นส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานของประชากรและส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานของตัวอย่างครับ ซึ่งสูตรจะคำนวณได้ดังนี้ครับ ในส่วนของความแปรปรวนนะครับ ในทางสถิติศาสตร์หมายถึงค่าสถิติตัวหนึ่งที่เป็นตัวกำหนดการแพร่กระจายในภายในชุดข้อมูล โดยเป็นค่าที่ได้จากการนำส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานมายกกำลังสองแบ่งได้เป็นความแปรปรวนของประชากรและความแปรปรวนของตัวอย่างครับ ส่วนสูตรการคำนวณก็จะเป็นดังนี้เลยนะครับ
โอเคครับ มาต่อกันที่วิธีการดำเนินการนะครับ โดยขั้นตอนที่หนึ่งคือสมาชิกกลุ่มนั้นจะร่วมกันกำหนดหัวข้อโครงงานขึ้นมาก่อน และเอาไปเสนอต่ออาจารย์ที่ปรึกษา พอเราพออาจารย์ที่ปรึกษาอนุมัติหัวข้อที่เราเสนอแล้วเนี่ยก็มาต่อที่ขั้นขั้นตอนที่สองนะครับ ก็คือการคัดเลือกหุ้นที่ต้องการนำมาวิเคราะห์ โดยเราจะคัดเลือกหุ้นมา สี่ร้อยแปดสิบเก้า ตัวจากหุ้นทั้งหมด ห้าร้อย ตัวใน เอส แอนด์ พี ห้าร้อย จากนั้นเราสำรวจข้อมูลย้อนหลังเป็นระยะเวลา ห้า ปี โดยสำรวจมาจาก เอส แอนด์ พี ห้าร้อย List Wiki จากนั้นขั้นตอนที่ สาม คือเรานำข้อมูลที่เราได้มาเหล่านั้น มาสำรวจแล้วก็นำมาแปลให้อยู่ในรูปแบบที่ง่ายต่อการนำไปวิเคราะห์ต่อ โดยเราจะใช้ dot stats เพื่อในการจัดตาราง correlation และ covariance ในรูปแบบคู่หุ้น ต่อมาโปรแกรมที่เราใช้ในการทำก็คือโปรแกรมเป็น library ของโปรแกรม Python ก็คือ NumPy และ Pandas ในการคำนวณหา daily return ของหุ้น จากนั้นเรานำ daily return ไปใช้ในการคำนวณหาค่า covariance และ correlation ของหุ้นแต่ละคู่หุ้น มาตอนที่ขั้นตอนที่ ห้า ก็คือการนำข้อมูลของหุ้นแต่ละคู่มาสร้างกราฟ heat map โดยใช้โปรแกรม Matplotlib และ Seaborn ในการทำกราฟ Heatmap นะครับ ต่อมาในขั้นตอนที่ หก ก็คือ เราจะนำข้อมูลมาคัดตามเงื่อนไขที่เรากำหนดไว้ก็คือ หากค่าความสูงต่ำของ covariance และ correlation ของคู่หุ้นแต่ละคู่มีค่าตามเงื่อนไขต่อไปนี้ก็คือ ถ้า correlation มีค่าน้อยกว่า ศูนย์จุดสาม หรือลบ ศูนย์จุดสาม หุ้นคู่นี้จะมี correlation ที่ต่ำ แต่ถ้าหากว่า correlation ของหุ้นคู่นี้มีค่ามากกว่า ศูนย์จุดเจ็ด หรือลบ ศูนย์จุดเจ็ด หุ้นคู่นี้ก็จะมีค่า correlation ที่สูง covariance นั้นจะมีค่าน้อยก็ต่อเมื่อมันมีค่าน้อยกว่า quartile ที่ หนึ่ง และจะมีค่ามากก็ต่อเมื่อมีค่ามากกว่า quartile ที่ สาม นะครับ และขั้นตอนสุดท้ายขั้นตอนที่ เจ็ด ก็คือการจัดทำเล่มโครงงานฉบับสมบูรณ์เพื่อไปนำเสนอและเผยแพร่โครงงานต่อไป มาต่อที่ผลการดำเนินงานนะครับหนึ่งก็คือผลการจัดเก็บและเตรียมข้อมูลหุ้น เอส แอนด์ พี ห้าร้อย โดยเราจะทำการดำเนินการรวบรวมราคาปิดรายวันของหุ้นจำนวน สี่ร้อยแปดสิบเก้า ตัวจากดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ซึ่งสาเหตุที่เราได้มา สี่ร้อยแปดสิบเก้า ตัว ด้วยเหตุผลที่ว่าหุ้นอีก สิบเอ็ด ตัวนั้นอาจจะเป็นหุ้นที่เพิ่งเข้า เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ได้ไม่นานทำให้อายุยังไม่ถึง ห้า ปี หรือไม่ก็อาจจะเป็นหุ้นที่หลุดออกไปจาก เอส แอนด์ พี ห้าร้อย แล้วอ่ะมาในช่วงเวลาโดยเราจะทำการรวบรวมข้อมูลตั้งแต่วันที่ สิบสาม เดือน เจ็ด ปี สองพันยี่สิบ ถึงวันที่ สิบเอ็ด เดือน เจ็ด ปี สองพันยี่สิบห้า โดยเราจะใช้ข้อมูลจาก Excel ที่มีชื่อชีตว่า เอส พี ห้าร้อย ซึ่งข้อมูลเดิมจะอยู่ในแบบที่มีหน่วยเป็นดอลลาร์สหรัฐ เราจึงทำการแปลงค่าจากดอลลาร์ไปเป็นตัวเลขเพื่อเพื่อให้พร้อมสำหรับการวิเคราะห์ข้อมูลนะครับ ต่อไปก็จะเป็นตัวอย่างที่เราได้มา ต่อไปขั้นตอนที่สองก็คือผลการวิเคราะห์ความสัมพันธ์ระหว่างหุ้น การสองจุดหนึ่ง จัดทำ correlation matrix และ covariance matrix ในรูปแบบ triangular matrix เพื่อหาเพื่อศึกษาความสัมพันธ์ระหว่างราคาหุ้นรายวันของบริษัทต่างๆในดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ได้มีการจัดทำตาเอ่อได้มีการจัดทำตาราง correlation matrix และ covariance matrix โดยจะใช้โปรแกรม Microsoft Excel เป็นหลัก ซึ่งจะแสดงข้อมูลในลักษณะ triangular matrix หรือ matrix สามเหลี่ยมล่างเพื่อช่วยในการลดความซับซ้อนของข้อมูล และทำให้การอ่านนั้นเป็นไปอย่างสะดวกและมีประสิทธิภาพอ่าโดยค่าความสัมพันธ์ correlation coefficient ที่ได้นั้นจะมีค่าต่ำสุดคือลบหนึ่งถึงหนึ่งซึ่งมีค่ามากสุด โดยถ้าหากค่าเข้าใกล้หนึ่งนั่นหมายความว่าหุ้นนั้นมีความสัมพันธ์เชิงบวกกันที่สูง หรือก็คือถ้าหุ้น A ขึ้นหุ้น B ก็จะขึ้นตาม สองคือหากค่าเข้าใกล้ลบหนึ่งนั่นหมายความว่านั่นหมายความว่าหุ้นมีความสัมพันธ์เชิงลบที่สูงคือหากหุ้นตัวใดตกอีกตัวหนึ่งก็จะขึ้น หากหุ้นตัวใดขึ้นอีกตัวก็จะตก ส่วนหากค่าเข้าใกล้ศูนย์นั่นหมายความว่าหุ้นนี้มีความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนไม่สามารถระบุได้ ต่อไปเป็นการวิเคราะห์แบบ hierarchical clustering เพื่อเป็นการศึกษาความสัมพันธ์เชิงโครงสร้างระหว่างหุ้นในดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ได้มีการประยุกต์ใช้เทคนิคการจัดกลุ่มแบบแบบลำดับชั้น ซึ่งช่วยแยกหุ้นออกเป็นกลุ่มตามความคล้ายคลึงของพฤติกรรมการเคลื่อนไหวของราคา โดยข้อสรุปจากการวิเคราะห์นี้ก็คือหุ้นทั้งหมดจะจัดออกเป็นสี่กลุ่มโดยใช้ correlation matrix อ่ากลุ่มที่ได้สามารถใช้เป็นแนวทางในการเลือกหุ้นที่มีพฤติกรรมใกล้เคียงกัน หรือหุ้นที่มีพฤติกรรมแตกต่างกันได้ เพื่อวัตถุประสงค์ในการกระจายความเสี่ยง กราฟ เดนโดแกรมแสดงลำดับการรวมกลุ่มทำให้สามารถเห็นความสัมพันธ์ระหว่างหุ้นหุ้นต่างๆ ได้อย่างเป็นระบบ โดยนี่ก็คือภาพการแสดงการจัดกลุ่มแบบลำดับขั้นของหุ้นนะครับ ตารางแสดงการแบ่งประเภทคลัสเตอร์ของหุ้น ก็คือสีแดงก็จะแทนลักษณะของหุ้นที่เกี่ยวกับหุ้นเทคโนโลยี ซึ่งจะมีการเคลื่อนไหวใกล้เคียงกันตอบสนองเป็นแนวโน้มดอกเบี้ยและนวัตกรรม ความหมายของกลุ่มนี้ก็คือเป็นกลุ่มที่มีความผันผวนสูง แต่เติบโตไว สีเขียวคือกลุ่มธนาคารการเงิน จะมีการอ่อนไหวต่อดอกเบี้ย อัตราการเงินเฟ้อและเศรษฐกิจโลก แต่จะมีการเคลื่อนไหวที่สัมพันธ์กันสูงมากในช่วงข่าวเศรษฐกิจ สีส้มคือเกี่ยวกับประเภทหุ้นพลังงาน จะมีการผันผวนตามราคาน้ำมันและพลังงานโลก แต่จะเคลื่อนไหวสัมพันธ์กันในช่วงวิกฤตพลังงาน สีฟ้าก็คือหุ้นสินค้าอุปโภคบริโภค จะเคลื่อนไหวค่อนข้างเสถียร มักใช้กระจายความเสี่ยงพอร์ตหุ้นในการลงทุน การวิเคราะห์ความสัมพันธ์ heat map ของ correlation matrix โดยเราจะแสดงด้วยโทนสีเขียวเข้ม ซึ่งหมายถึงหุ้นเหล่านี้นั้นมีการมีแนวโน้มเคลื่อนที่ในทิศทางเดียวกันที่สูง เช่น หุ้น จี โอ โอ จี และหุ้น จี โอ โอ จี แอล มีความสัมพันธ์ถึง ศูนย์จุดเก้าเก้าเก้า ซึ่งสะท้อนว่าหุ้นนี้คือหุ้นแม่ลูกหรือหุ้นกลุ่มเดียวกันที่ราคาขึ้นลงแทบจะพร้อมกัน มาต่อกันอีก สองคู่หุ้นก็คือ จี โอ โอ จี กับหุ้น เอ เอ็ม แซด เอ็น นะครับ ซึ่งจะมีความสัมพันธ์อยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดแปดห้า ถึง ศูนย์จุดแปดเก้า ซึ่งมันเป็นหุ้น Big Tech ซึ่งมักเคลื่อนไหวตาม sentiment เดียวกันในตลาด ต่อมาหุ้นที่มีความสัมพันธ์ต่ำหรือเป็นลบ หรือ correlation ต่ำใกล้ศูนย์ ประเภทนี้ก็จะมีสีโทนสีที่ออกไปทางเหลืองส้มหรืออาจจะแดง เช่นคู่หุ้น เอ็ม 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 และ เอ บี ที ที่มีค่า correlation ลบ ศูนย์จุดศูนย์สาม ซึ่งก็ใกล้ใกล้ศูนย์ ซึ่งบ่งบอกได้ว่าหุ้นสองตัวนี้นั้นเคลื่อนไหวไม่สัมพันธ์กัน หรือหุ้นบางคู่เช่น เอ อี เอส และ เอ เอฟ แอล หรือ เอ บี ที กับ เอ เอ็ม ดี ก็จะให้ค่าน้อยหรือค่าลบเหมือนกัน เพราะ เหมาะแก่การเลือกมาใช้ในการกระจายความเสี่ยงในพอร์ตหุ้นของเรา ต่อมากลุ่มหุ้นที่มีลักษณะคล้ายกันหรือกลุ่ม sector เดียวกันนั้น Heat Map จะทำการ Heat Map นั้นจะทำให้เราเห็นการรวมตัวของกลุ่มหุ้นที่มีความสัมพันธ์ใกล้เคียงกัน เช่นกลุ่ม tech กลุ่มพวก Google Amazon Meta ก็มักจะเป็นสีเขียว กลุ่ม Utility หรือ Healthcare มักให้ความสัมพันธ์ ที่เดียวกันแบบอ่า กันแบบอ่อนแต่อ่อนกว่าหุ้นหุ้น tech ต่อมากลุ่มหุ้นที่แยกออกจากกันชัดเจน เช่นหุ้น เอ็ม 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 แอล เอ็น ที ซึ่งหรือหุ้นพลังงานตัวอื่นๆ ก็มักจะให้ความสัมพันธ์ที่ต่ำ ต่ำกว่าหุ้น tech สองกลุ่มสองกลุ่มบนที่ผมได้บอกไป โดยนี่ก็คือตัวอย่างตัวอย่างเอ่อตัวอย่าง heat map ของ correlation matrix ที่เราได้เสนอไป มาต่อ
ในส่วนของสรุปผลการดำเนินการนะครับ จากการจัดทำโครงงานนะครับ ผู้จัดทำได้นำข้อมูลมาวิเคราะห์ โดยในการคาดเดาแนวโน้มของหุ้นเนื่องจากการจัดพอร์ตที่ดีควรเน้นการกระจายความเสี่ยงนะครับ ควรเลือกหุ้น สอง ตัวที่มีลักษณะดังนี้ คือ หนึ่ง หุ้นทั้งสองตัวอยู่คนละกลุ่มใน hierarchical clustering เพราะกลุ่มนั้นถูกสร้างขึ้นโดยดูพฤติกรรมการเคลื่อนไหวของราคาหุ้น ถ้าหุ้นอยู่คนละกลุ่มแสดงว่าพฤติกรรมราคาไม่เหมือนกัน ความเสี่ยงจึงไม่ซ้ำกันครับ สอง หุ้นทั้งสองมีค่า correlation ระหว่างกันต่ำ เพื่อให้หุ้นทั้งสองไม่เกิดการเคลื่อนไหวในทิศทางเดียวกันทั้งหมด เช่น ถ้าหุ้นตัวหนึ่งราคาลงแต่อีกตัวหนึ่งราคา หรือขึ้นจะช่วยรักษาค่าเฉลี่ยของพอร์ตได้ครับ สาม หุ้นทั้งสองตัวมาจากอุตสาหกรรมหรือภาคเศรษฐกิจที่แตกต่างกัน เช่น หุ้นเทคโนโลยีกับหุ้นสาธารณูปโภค หรือการเงินกับสุขภาพครับ วิธีนี้จะช่วยกระจายความเสี่ยงจากปัจจัยเศรษฐกิจที่กระทบหุ้นแต่ละกลุ่มไม่เท่ากันครับ ในส่วนของการอภิปรายผลนะครับ ในการจัดทำโครงงานครั้งนี้ ได้จากการดำเนินงาน ผู้จัดทำได้ผลการดำเนินงานตรงตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ เนื่องจากผู้จัดทำได้ได้ทำโครงงานนี้เพื่อคาดการณ์แนวโน้มของหุ้น และได้ผลลัพธ์ที่สามารถใช้ในการประกอบการตัดสินใจในการลงทุนได้ เพื่อที่จะลดความเสี่ยงในการเล่นหุ้นนะครับ ซึ่งจะลดความเสี่ยงได้จากการพิจารณาความเสี่ยงของแต่ละบุคคล เนื่องจากความเสี่ยงในตลาดหุ้นมีหลายปัจจัยอย่างหลายอย่างจึงสามารถใช้ในการ ประกอบตัดสินใจได้เท่านั้นครับ ในส่วนของข้อเสนอแนะนะครับหนึ่งคือข้อมูลที่ผู้จัดทำขึ้นมา สามารถใช้ในการประกอบการตัดสินใจได้เท่านั้นครับไม่สามารถใช้พิจารณาเพียงอย่างเดียวได้สองการจะลงทุนในหุ้นแต่ละตัวควรศึกษาข้อมูลของหุ้นให้เข้าใจก่อนการลงทุนครับสามการลงทุนในหุ้นที่มีความเสี่ยงนอกเหนือเอ่อสามครับ การลงทุนในหุ้นที่มีความเสี่ยงเนื่องจากอาจเกิดความ หนึ่งสองสามสามครับการลงทุนในหุ้นมีความเสี่ยงเนื่องจากอาจเกิดความผันผวนค่าเงินดัชนีตลาดโลกความสัมพันธ์ของหุ้นและความเสี่ยงตามภาวะเศรษฐกิจและข่าวสารดังนั้นควรพิจารณาจากหลายปัจจัยก่อนเริ่มการลงทุนครับก็นี่จะเป็น บทสรุปของโครงงานของเรานะครับขอบคุณที่รับฟังครับขอบคุณครับ